สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับวันนี้มาคุยกันเรื่องพยากรณ์อากาศกันนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเข้าสู่ฤดูฝนกันแล้วในช่วงเดือน พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็แล้งแล้วปัจจุบันนี้ก็ยังมีฝน ใครจะหว่านข้าวเดี๋ยวดูพยากรณ์อากาศกันก่อนนะครับมาดูประกาศเตือนกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเรื่องคลื่นลมแรงและฝนตกหนักถึงหนักมากฉบับที่สิบสองของกรมอุตุนิยมวิทยา ก็เอาย่อๆนะครับร่องมรสุมที่พัดผ่านประเทศเมียนมาภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับ จะเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ลักษณะแบบนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนเนี่ยมีฝนเพิ่มมากขึ้นและตกหนักบางแห่งนะครับ แนวภาคอีสานภาคตะวันออกภาคใต้เนี่ยฝนภาคตะวันฝั่งตะวันตกเนี่ย ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวหลีกเลี่ยงระวังเรื่องฝนตกหนักฝนตกสะสมเกิดน้ำป่าไหลหลากฉับพลันนะครับ ก็สรุปก็คือ มันมีร่องมรสุมพัดผ่านแถบเมียนมาภาคเหนือภาคอีสานตอนบนของไทย มันเกิดเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางทำให้ประเทศไทยตอนบนเนี่ยมันมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ฝนจะตกหนักบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกภาคใต้ภาค ใต้ฝั่งตะวันตกยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูพยากรณ์อากาศอย่างอื่นกันก่อนมาดูคาดหมายลักษณะอากาศเจ็ดวันข้างหน้าในช่วงวันที่ห้าถึงสิบเอ็ดมิถุนายนกันบ้างนะครับ อันนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าในวันวันนี้วันที่หกเนาะ จากเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดในช่วงนี้นะครับปริมาณฝนโอกาสเกิดฝนดูช่องล่างนะครับ วันที่เจ็ดเนี่ยวันพรุ่งนี้ ขออภัยนะครับวันที่หกวันพรุ่งนี้นะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกเนี่ยจะมีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันที่เจ็ด แปดสิบ วันที่แปด เจ็ดสิบ วันที่เก้า หกสิบ วันที่สิบ หกสิบ วันที่สิบเอ็ด หกสิบ ก็แสดงว่าภาคใต้ฝั่งตะวันตกแถวระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลเนี่ย จะมีฝนเยอะในช่วงหก เจ็ด แปด แต่ว่าจะเยอะกว่าเพื่อนเนี่ยคือวันที่แปดนะครับต่อมานะครับเป็นภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างแถวนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส มาดูจำนวนโอกาสการเกิดเมฆฝนเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะครับตั้งแต่วันที่หกถึงสิบเอ็ดนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือฝนมันก็ยังน้อยอยู่นะครับก็คือส่วนใหญ่จะเป็นอากาศปลอดโปร่งหรือว่า อากาศร้อนซะมากกว่าฝนนะครับในภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างแถวนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสมาดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนกันบ้างนะครับได้แก่ประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีชุมชุมพรสุราษฎร์ธานี โอกาสเกิดฝนตั้งแต่วันที่หกถึงสิบเอ็ดมิถุนายนเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ วันที่หกถึงวันที่เก้าเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ วันที่สิบถึงวันที่สิบเอ็ดเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็แสดงว่าหกถึงเก้าเนี่ยพอลุ้นฝน แต่สิบ สิบเอ็ดเนี่ยไม่ไม่ค่อยมีลุ้นเท่าไหร่เนาะมันมันถือว่าน้อยมากนะครับ ต่อมานะครับพยากรณ์อากาศระยะปลายกลางภาคใต้ฝั่งตะวันออกในช่วง ห้าถึงสิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เพชรบุรีไล่ลงมา ไล่ลงมาเลยนะครับถึง นราธิวาสเลย นะครับ ก็จะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง นะครับ ตลอดช่วง แล้วก็ข้อควรระวังก็ควร เกี่ยวกับเรื่อง น้ำป่าไหลหลากด้วยนะครับฝนตกหนักก็คือเกณฑ์ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็แคทเบอร์แดงนะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช ถ้าพัทลุงลงมาถึงนราธิวาสเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูพยากรณ์อากาศเจ็ดวันข้างหน้าสำหรับภาคเหนือนะครับ ห้าถึงสิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ก็จะมีฝนประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ เดี๋ยวมาดูพยากรณ์อากาศเจ็ดวันรายภาคของภาคอีสานกันก่อนนะครับเมื่อกี้เนี่ยตัว โมเดลเนี่ยไม่มีของภาคอีสานนะครับมาดูตัวนี้นะครับ สำหรับภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฝนตกหนักบางแห่ง ทางด้านตะวันออกของภาคตลอดช่วงอุณหภูมิ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศานะครับ แล้วก็ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวเราไปดูของเว็บ windy ดอท คอม ก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักกันก่อนนะครับพอดีเพิ่งเปิดเจอของกรมอุตุนิยมวิทยาเขาเปลี่ยนแปลงหน้าเว็บไซต์ใหม่ไม่ค่อยได้เข้ามาดูนะครับ เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักตั้งแต่วันที่ห้ามิถุนายน สิบแปดนาฬิกาถึงวันพรุ่งนี้เลย สิบแปดนาฬิกาของวันที่หกนะครับ ก็จะมีว่าแถวสีแดงๆเนี่ยครับถ้าภาคตะวันออกเนี่ยแถวจันทบุรีตราดนะครับ แถวภาคใต้เนี่ยก็จะเป็นแถว อะไรชุมพร ไม่ใช่ครับติดชุมพรจังหวัดอะไร นะครับ น่าจะเป็นระนอง ระนองระนองนะครับภาคใต้ระนอง ส่วนภาคอีสานก็จะมีหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดสามจังหวัดนี้ ส่วนสีเหลืองนะครับน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์ในส่วนนี้ภาคเหนือก็ตกบ้าง ฝนตกหนักอยู่อยู่ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์หนักมากนะครับ อีสานก็จะมีบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญ ขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาส่วนนี้จะเป็นฝนตกหนักไม่ไม่ได้ตกหนักมากนะครับแต่ว่าโซนสีแดงเนี่ยระมัดระวังวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับ อุดรหนองคายกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ด ระนองจันทบุรีและก็ตราดนะครับ มาดู windy ดอท คอม กันก่อนนะครับตัวนี้เป็นพยากรณ์อากาศนะครับปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าทาง ในโซนโซนฝนนะครับปัจจุบันนี้วันนี้เวลา ประมาณตีไหน สี่ทุ่มนะครับที่ทำคลิปนี้ ก็จะเห็นว่าฝนอยู่ในโซนขอนแก่นมหาสารคามสุรินทร์ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์โซนนี้ตามที่พยากรณ์อากาศว่าไว้เมื่อกี้นะครับ แถวอำเภอปัวแถวจังหวัดทางภาคเหนืออำเภอปัวนะครับ ต่อมานะครับมาดูนะเดี๋ยวผมจะไล่ลำดับให้ดู จากวันจันทร์เนี่ย พอเข้าวันที่หกเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเห็นไหมครับฝนก็จะเริ่มจางลงในช่วงเช้า เรามาดูช่วงบ่ายของวันอังคารจะมีจังหวัดไหนบ้างที่มีฝนตกถ้าภาคใต้เนี่ยแถว ระนองชุมพรเนี่ยเข้ามาแล้วเห็นไหมฮะ ส่วนภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางตะวันออกยังยังไม่เจอในวันที่หก นะครับ ส่วนวันที่เจ็ดอ่าวันที่เจ็ดในช่วงเช้าๆนะก็จะเห็นแถวภาคอีสาน ตั้งแต่หนองคายลงมาถึงอุบลราชธานีเลยนะครับ พอเข้าช่วงเช้าๆสิบโมงก็ยังไม่มี ช่วง สายๆเริ่มมีมาแล้วนะครับแถวภาคกลาง กรุงเทพปริมณฑลแถวภาคอีสานก็จะแถวอุบลราชธานีไล่ต่ำลงมานะครับ แล้วก็จะมีมากในช่วงประมาณสักสี่ทุ่มแถวหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมในโซนนี้ พอวันที่แปดพอเข้าวันพฤหัสนะครับจะเห็นว่าในแถวมหาสมุทรอินเดียนะครับ มันจะมีความกดอากาศต่ำเข้าทางประเทศพม่าแต่แต่บ้านเราไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากหรอก ยกเว้นทางฝั่ง ติดฝั่งพม่าแถวภาคใต้ส่วนนี้นะครับ อันนี้วันที่แปดพอเข้าวันที่เก้า วันที่แปดเป็นวันพฤหัสนะครับพอเข้าวันที่เก้าเนี่ยก็จะเห็นว่า พายุเนี่ยยังหนักอยู่ฝั่งมหาสมุทรอินเดียแถวอ่าวเบงกอลนะครับเห็นไหมฮะ จะเข้าแถว ประเทศพม่า แถวย่างกุ้งแถวๆเนี้ยนะครับแต่บ้านเราก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากนะครับเพราะว่ามันมันมีภูเขา กั้นไว้อยู่ แต่ถ้าเราจะได้รับผลกระทบเนี่ยก็จะแถวทะเลจีนใต้ส่วนเนี่ยแต่เผอิญว่าใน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 คราวนี้พี่น้องเกษตรกรเห็นอะไรครับ เอ่อมันจะมีลม พัดมาจากมหาสมุทรอินเดียเนี่ย แต่ว่าลมทางฝั่งทะเลจีนใต้ปีนี้ทำไมไม่พัดมาเข้าเวียดนามเข้าเขมรเข้าลาวยังไงไม่รู้ เพื่อนๆเห็นไหมครับตรงเนี้ยที่ผมชี้เนี่ย ปกติมันพัดไปไป ไปฝั่งเขาเรียกอะไร จากฝั่งมหาไอทะเลจีนใต้เนี่ยเข้ามาแถวเวียดนาม ปีนี้เดือนมิถุนาแล้วเนี่ยยังยังไม่เห็นพัดมาเนี่ย นะครับหรืออาจจะเป็นชั่วคราวก็ไม่รู้นะครับ แต่ปีนี้ก็อย่าลืมนะครับมันเป็นปรากฏการณ์เอลนิโญ นะครับเอลนิโญก็คือภาวะแล้งนั่นเองพี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่จะปลูกข้าวปลูกอะไรเนี่ย ก็ ก็ดูก่อนว่ามัน เตรียมตัวรับมือเตรียมตัวรับมือในช่วงแล้งที่จะมาถึงประมาณกรกฎาคมสิงหาเนี่ย ตามที่เขาคาดการณ์ไว้นะครับก็จะประมาณนั้น อ่ะพอแค่นี้นะครับ ก็จะเห็นว่าในช่วง ที่มันมีฝนเนี่ยก็จะมีหก เจ็ด แปด สามวันนี่แหละนะครับอยู่ในโซนภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางบ้างภาคเหนือบ้างเล็กน้อย ภาคใต้ก็จะมีแถวระนอง ครับ แต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังเนี่ยถ้าถ้ามันมีการเปลี่ยนทิศเนี่ยก็คงจะเป็นทางฝั่งภาคใต้เพราะว่า ดูดูลมดูแรงลมมันมาทางฝั่งมหาสมุทรอินเดียแถวอ่าวเบงกอลเข้ามาแถวพม่าแถวมาริแถวแถวเนี้ย มันจะส่งให้ส่งผลให้แถวประจวบคีรีขันธ์ลงมาเนี่ยก็จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ครับนี่ก็เป็นพยากรณ์อากาศ สำหรับพี่น้องเกษตรกรในช่วงเข้าหน้าฝนนี้นะครับก็จะ ทยอยทำคลิปพวกนี้เนี่ยให้ฟังกันอยู่เรื่อยอาทิตย์ละคลิปสองคลิปประมาณนี้นะครับแล้วก็ประกอบกับ ทางคลิปวิชาการด้านเกษตรก็จะพูดเรื่องข้าวเพราะว่าเราเข้าสู่ฤดูฝนกันแล้วนะครับสลับกับกลุ่ม สารเคมีต่างๆที่จะทำให้ จบให้ได้รับชมให้จบกันเพื่อเป็นความรู้ข้อมูลต่อไปนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยภาพการไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยของพี่น้องเกษตรกรทุกท่านอยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ